สวัสดีครับผมอยู่กับเราช่องสีดอทองคูณวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับผม กับบรรยากาศยามเช้านะครับผมทำความสะอาดน้องๆช้างเรานะครับ นี่ครับนะครับ ช้างเราก็อันนี้ก็เป็นน้องน้ำฝนแล้วนะครับผมนะครับ เหมือนจะง่วงนอนนะครับผมอันนี้ก็เป็น กิจวัตรประจำวันของ พี่ควานเรานะครับผมก็ได้ทำความสะอาดน้องๆช้างนะครับผมทำ ที่พัก ที่อาศัยน้องช้างนะครับผม นี่ครับครับอ้าว <laughs> น้องน้ำฝนเรานี่ก็เป็นเด็กชายขวัญเงินนะครับผม งาขาวโบ๊ะเลยนะครับผม ก็เตรียมตัวไปลงทุ่งนานะครับผมลงแม่น้ำมูลนะครับ ทำความสะอาดสักพักก็จะไปแม่น้ำมูลนะครับก็น่าจะไปแม่น้ำมูลนะครับผมสักพักนะครับ อันนี้ก็เป็นพี่ควานของเราสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับนี่ก็ไปตัดหญ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ผมตัดแต่เช้าครับ
นี่ครับ
กว่าจะเสร็จแต่ละอย่างครับผม
ก็ทำไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นเด็กชายขวัญเงินนะครับผมครับ นะครับพี่ควานของเขานะครับผม นี่ดูพี่เจมส์นะครับ ใส่ผ้าปิดหัวอย่างเท่นะครับผ้าขาวม้านะครับ
ไม่ได้ปิดเท่ครับพอดีก็แบกหญ้าครับผม
มันร้อนนะครับผม อันนี้ก็พระอาทิตย์ออกตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม6 โมงตี 5นี้ก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับผม
เพราะว่าทำตอนสายๆก็ทำไม่ได้แล้วครับบรรยากาศมันร้อน
อันนี้ก็ขนาดทำตอนเช้ายังร้อนใช่ไหมครับผม
ผมก็ต้องรีบครับผม
ครับ
ตรงนี้ก็ ไปดู ฝนด้วยทำงานหลากหลายอย่างครับผม
ก็อยู่ช่วงในการปลูกหญ้านะครับผม
ปลูกหญ้าด้วย
ปลูกหญ้าทำนานะครับผมของชาวบ้านนะครับผมก็ได้ ปลูกข้าวหว่านข้าวนะครับผมช่วงหน้าฝนนะครับ ก็เป็นช่วงฤดูทำนานะครับ ก็มูลช้างก็เอาไปใส่ทุ่งนานะครับผม ครับ น้องๆน้ำฝนแล้วนะครับทำอะไรนี่ ทำอะไรนี่ น้องน้ำฝนเรานี่ นะครับ <laughs> เป็น ยามเช้าของเด็กหญิงน้ำฝนเรานะครับผมเด็กหญิงจองแก่นนะครับน้องเหนียงของเรานะครับดูการเล่นนะครับ เรียกว่าเหนียงไปเลยนะครับ <laughs> เรียกว่าเหนียงไปเลยนะครับ ครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับผมกับบรรยากาศที่ สบายครับผมวันนี้ครับก็สดชื่นนิดนึงครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็น ชายขวัญเงินเราก็โยกซ้ายโยกขวาอยู่นี่เลยครับผม ไม่ไปไหนแล้วครับ <laughs> นี่ครับนี่สเต็ปแดนนะครับผมเด็กชายขวัญเรานี่ เอานะครับเขาทำอะไร <laughs> เอ้ยไม่เคยอยู่นิ่งกับเขาเลยนะเราเนี่ย ฝั่งนู้นก็เป็นพี่ทองคูณนะครับผมฝั่งนู้นนะครับอีกสักพักเดี๋ยวเราจะพาไปหาพี่เขียดนะครับ ครับ พาชมน้องๆก่อนนะครับผมพาทักทายน้องๆก่อนนะครับ น้องน้ำฝนเรานะครับผมครับเอาคิดพิจารณาแล้วนะครับผม <laughs> ครับน้องเนียงนะครับ โอ้มีขนายน้อยๆนะครับผมขนายเขานะครับดูขนายเขานะครับผม <laughs> ครับ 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 ตาของอ้าวนี่ <laughs> เป็นดูการโพสท่านะครับผมดูครับดูขาหลังเนี่ยดูการโพสท่านะครับ ดูก็รู้นะครับ <laughs> ทำความสะอาดอย่างนี้นะครับผมก็ตัดหญ้าเก็บที่พักที่นอนของน้องๆช้างนะผมก็ทำความสะอาดที่อยู่นะครับ ก็ได้ ตัดหญ้าเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ท้ายสายก็จะพาไปแม่น้ำมูลนะครับผมก็ได้ไปกิน หญ้ากินใบไผ่อ่อนๆนะครับผมอยู่แม่น้ำมูลนะครับ ว่าก็อยู่นั้นก็พอได้กินช่วงเที่ยงนะครับผมช่วงเย็นมาก็ได้ตัดหญ้าให้เขานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเด็กหญิงน้องน้ำฝนเรา <laughs> สงสัยจะงอนว่าเนียงนะครับผมหันหน้าไปเลยนะครับ นะครับโอ้ยนี่ครับ นี่ครับเป็นพี่ขวัญเราไม่สนใจอะไรละนะครับ <laughs> พี่ขวัญเราก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่ครับดูเนียงนะครับ นี่ครับ FC เห็นไหมครับผมดูเนียงนะครับ อ้าว ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่น้องเหนียง <laughs> น้องเหนียงของเรานะครับ <laughs> อ้าว โอ้อุจจาระซะแล้วนะครับผมทำความสะอาดแป๊บเดียวอุจจาระอีกแล้วนะครับ <laughs> ครับ พี่ขวัญของเราก็โยกซ้ายโยกขวานะครับผม นะครับ เราจะพาไปหาพี่เขียดนะครับผมสักพักจะพาไปหาพี่เขียดนะครับ พาไปเล่นกับพี่เขียดนะครับทักทายพี่เขียดยามเช้านะครับผม นะครับ อ้าวนี่ดูฝนเรา สงสัยจะได้
โอ้สวัสดีค่ะนะสวัสดีค่ะนะคนสวย
ปีนหญ้านะครับผม ไหน ดูคอยดูเสียงแก้วหูนะครับแสบแก้วหูมากเลยนะครับ
คนสวยนะคนสวย คนสวยสวัสดีค่ะด้วยเหรอ สวัสดีค่ะนะคนสวย
ไหน อันนี้นี่เอาไม่ต้องสั่งแล้ว
ค่ะสวยหน่อย
ไม่ต้องสั่งแล้ว นี่ดูเสียงนะครับ
ดังๆ
<laughs> เสียงนี้ก็แบบแสบแก้วหูมากเลยนะครับผมเสียงเขานี่
ค่ะสวย
โอ้สงสัยจะมีเสียงงอนนะครับผมเสียงอ้า
สวัสดีค่ะนะ
ไหนท่าเดี๋ยวครับนี่ดูท่าเขานะครับท่าโพสนะครับอันนี้ก็เป็นเด็กชายขวัญของเรานี่
สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ
ดูเสียงครับเสียงจะต่างกัน นี
ครับผม
่ เสียงเหมือนพ่อยอดรักไหมครับผม นี่ นะครับเสียงเหมือนพ่อยอดรักเลยครับผม นี่เสียงเหมือนพ่อตั้งแต่เด็กเลยนะครับ คอยดูขนาดเสียงพ่อยังโอ้งเลยนะครับผมจึงเด็กชายขวัญแล้วก็เอ๊ะนะครับผม เอาพาไปหาพี่เขียดนะครับผมเราจะพาไปหาพี่เขียดนะครับ ไปทำความสะอาดพี่เขียดนะครับผม ทำที่พักพี่เขียดของเรานะครับผม เอาไปฟังเสียงเขียดเสียงเขียดแอบแอบหน่อยนะครับผม ครับผม พี่เขียดของเรานะครับ <laughs> ไหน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 พี่เขียดครับไหนครับผมพี่เขียดครับ ไหนครับพี่เขียดของเรานะครับผมนี่ครับผมพี่เขียดนะครับ นี่ อาโยกหนึ่งสองโยก <laughs> อาหารที่5ออกแล้วนะครับผม นี่ <laughs> นะครับ ก็ทำความสะอาดนะครับผม ทำที่พักของพี่เขียดนะครับนะครับ นี่ครับ แล้วครับ ขาที่5นะครับผม ขาที่5ก็ออกนะครับ <laughs> นี่ครับ เป็นยามเช้านะครับผมก็จะเป็นวิถีชีวิตของ ดั้งเดิมนะครับผมชีวิตของชาวช้างนะครับผมก็ตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าแปรงฟันตัดหญ้านะครับผมตัดหญ้าทำความสะอาดที่พักน้องๆช้างเรานะครับผม น้องๆช้างเราก็ได้พักผ่อนนะครับผม ตื่นเช้ามาก็ได้กินนะครับสายๆก็ได้ไปเล่นแม่น้ำมูลโอ้สบายใจเลยนะครับผมพี่เขียดกับน้องๆในซุ้มเรานะครับ นี่ครับ นะครับก็ความสูงความใหญ่ความยาวนะครับผมก็ต้องให้ยกให้พี่เขียดนะครับผมก็ ต้องรอดูอนาคตนะครับผมว่าจะตัวโตขนาดไหนนะครับผมนี่ครับ นี่ก็เพิ่งเข้า ข้ามสู่วัยรุ่นนะครับผมจะเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้พี่เขียดเรายังเป็นเด็กชายอยู่นะครับผมยังไม่ได้เป็นนายนะครับผม อีกสัก 4-5 ปีนะครับผมจะได้ไปทำบัตรประชาชนแล้วนะครับผม <laughs> ได้ไปเปลี่ยนเป็นนายแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นการทำความสะอาดของพี่เขียดแล้วนะครับผม นี่ครับผม ช่วงเช้าๆนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดอย่างนี้ทุกวันนะครับผม นี่ครับ มันก็ ยามเช้าก็น่าจะประมาณนี้แหละครับผมก็เป็น ภาพบรรยากาศยามเช้าของเรานะครับผม ก็เห็นใส่โซ่สองขาเพื่อป้องกันอันตรายนะครับผมในยามที่พี่ควานเราได้นอนหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าเขาก็เป็น ช้างพลายด้วยนะครับผมนี่ครับก็เป็นช้างตัวผู้นะครับผมนี่ครับ ป้องกันนะครับผมเผื่อเขาหลุดหรืออะไรมานะครับผมแต่พี่เขียดเราก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผม <laughs> ยืนยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับผมนี่ครับ ดูขนาดท่ากินก็ยังเท่แล้วนะครับ <laughs> นี่ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมหากมีคำพูดหรือวาจาใดผิดพลาดประการใดนะครับผม ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ